ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ PSRU New วันนี้ก่อนเปิดเทอมครับเราได้มามีโอกาสพูดคุยกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม บุคคลสำคัญของพวกเราทุกคน ก่อนอื่นต้องขอให้ท่านเนี่ยได้ต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ก่อนครับ
ก็ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากรในท้องถิ่นของเราสำหรับการเตรียมความพร้อมของมหาวิทยาลัยนั้นเราก็ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆอยากให้ท่านเห็นอย่างเลยว่ามหาวิทยาลัยของเรานั้นมีความสวยงามร่มรื่นอย่างไร แล้วก็บรรยากาศตอนเย็นเป็นอย่างไร นะถ้าหากว่าท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามในยามเย็นนะ ผมมั่นใจว่าท่านประทับใจกลับไปแน่นอนท่านจะเห็นบรรยากาศของคนที่มาออกกำลังกายมาเดินเล่นมาพักผ่อนมีเด็กเล็กมีลูกมีหลานมาเล่นในสนามหญ้าต่างๆมากมาย ในขณะเดียวกันเราก็พัฒนา พื้นที่ให้เกิดความสะดวกความปลอดภัย ต่อผู้ที่มาใช้บริการทุกคน นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่มหาวิทยาลัยเตรียมการเตรียมตัวอย่างนี้จะเอื้อประโยชน์ให้กับนักศึกษาและประชาชนที่มาใช้บริการของมหาวิทยาลัยของเราได้เป็นอย่างดีครับ
ครับผมในช่วงเปิดเทอมใหม่แน่นอนเราได้ต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ท่านอธิการบดีครับสำหรับการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษากับมหาวิทยาลัย ท่านจะได้ให้ข้อคิดให้แก่นักศึกษาใหม่นะครับ
ครับ อันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าระบบการเรียนการสอนเนี่ยของมหาวิทยาลัยกับของระดับมัธยมเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยที่ผมบอกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็เพราะว่าในขณะที่นักเรียนเนี่ยศึกษาในระดับชั้นมัธยมเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดมีเวลาเข้าออกตรงเวลาชัดเจนเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนคุณครูก็จ้ำจี้จ้ำไชเป็นปกติฮะการบ้านไม่ส่งคุณครูก็มีมาตรการต่างๆเยอะแยะมากมายที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับความรู้แต่เมื่อจบจากมัธยมมาแล้วมาอยู่ในมหาวิทยาลัย จะเห็นได้ว่าเบื้องต้นเลยนะฮะ การเรียนเนี่ยไม่เหมือนเดิมละ แทนที่จะต้องมาเช้ากับเย็นทุกวันไม่ใช่ละ วันนี้อาจจะมาเช้ากับเที่ยงบางวันอาจจะมาบ่ายกับเย็นหรือบางวันอาจจะไม่ได้มาเลยหรือบางทีอาจจะต้องทำงาน จนค่ำจนมืดนอกจากคุณครูสอนแล้วเด็กต้องไปฝึกปฏิบัติด้วยตนเองเพื่อที่จะได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้การใช้ชีวิตตอนมัธยมเราอยู่บ้านแต่การใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนั้นผมว่าเกินครึ่งนะฮะที่จะต้องมาอยู่หอพัก เมื่อมาอยู่หอพักปั๊บเราต้องดูแลตัวเองอันเนี้ยเราก็ต้องคอยศึกษาดูแลตัวเองต้องยับยั้งชั่งใจอาจจะมีเพื่อนฝูงต่างถิ่นต่างที่มาเพราะฉะนั้นนักศึกษาคงจะต้องดูแลช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างมากสำหรับในยุคนี้เป็นยุคที่เกิดสภาวะการแพร่ระบาดของโรคร้าย วิถีชีวิตต่างๆก็คงจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะสมัยก่อนเราอาจจะทำอะไรได้แบบสบายๆแต่ณวันนี้คงไม่ใช่ละการที่จะเข้ามาการที่จะเดินทางมาการที่จะขี่รถราสาธารณะมาเราต้องรู้จักดูแลตัวเองว่าทำอย่างไรเราจึงจะปลอดภัยจากโรคร้ายเหล่านี้
ครับผมนี่คือข้อคิดสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 แล้วนักศึกษาปัจจุบันเราควรที่จะต้องโฟกัสเรื่องไหนบ้าง ในการที่จะก้าวสู่การเป็นมืออาชีพเฉพาะด้านท่านในการครับ
สำหรับนักศึกษาปัจจุบันนี้เราคงคุ้นชินมาบ้างแล้วว่า ตอนปีหนึ่งนั้นเรามาทำอะไรบ้างกิจกรรมเยอะเวลาส่วนตัวเราแทบจะไม่มีเลยแต่พอมาขึ้นปี2ปี3แล้วตอนนี้กิจกรรมต่างๆลดน้อยลงตอนนี้แหละเป็นช่วงที่เราจะขวนขวายหาความรู้หาทักษะหาประสบการณ์การเรียนในชั้นปีที่2ปีที่3นั้นเป็นการเรียนที่ต้องศึกษาองค์ความรู้ต่างๆเราคงต้องขยันหมั่นเพียรมากขึ้นการอ่านหนังสือเล่มเดียวแล้วบอกว่าเรามีความรู้แล้วคงไม่ใช่เพราะฉะนั้นสำหรับปี2ปี3นั้นก็ขอให้ศึกษาหาความรู้อย่างเต็มที่สำหรับนักศึกษาปีที่4เป็นนักศึกษาที่คงจะต้องฝึกทำงานด้วยตัวเองอาจจะต้องทำโปรเจกต์ทำโครงการต่างๆด้วยตัวเองรู้จักศึกษาค้นคว้าต้องไปฝึกงานการฝึกงานนั้นก็ต้องระมัดระวังทั้งทางด้านสังคมทั้งวิชาการที่เราไปฝึกงานนะทางด้านความรู้นั้นเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมอะไรที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเราก็จะได้พบไปเห็นต่างๆในที่ฝึกงานของเราที่นอกเหนือจากที่มีในมหาวิทยาลัย ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนจงใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้คุ้มค่านะครับศึกษาหาความรู้ให้เต็มที่ ท่านจบไปแล้วท่านไม่สามารถย้อนอดีตกลับมาได้เลยนะจะมาคิดว่าแหมรู้อย่างนี้ตอนเรียนนะทำอย่างโน้นอย่างนี้ก็ดีสิมันไม่ทันแล้วแล้วการแต่งกายก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยบอกให้ท่านแต่งกายนักศึกษาก็ขอให้แต่งเถอะแต่งกายนักศึกษา เพราะว่าพอท่านจบไปแล้วท่านจะมาแต่งอีกไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นใน4ปีนี้ถ้าหากมหาวิทยาลัยบอกให้ท่านแต่งกายแบบใดก็ทำตามนั้นแหละมันเป็นโอกาสเดียวใน4ปีนี้ นะครับ
ท่านอธิการครับกับคำว่ามหาวิทยาลัยแห่งความสุขล่ะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเนี่ยได้รับการประเมินเนี่ยผ่านเกณฑ์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขทุกปี 1. เกี่ยวกับด้านความสะดวกสบายทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆถนนหนทางเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนอุปกรณ์เสริมต่างๆเครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องสมุดของเราเนี่ยเป็นห้องสมุดที่ มีการจัดมุมพิเศษนักศึกษาสามารถที่จะงีบหลับพักผ่อนได้ เราไม่ได้ห้ามนะ เราพัฒนาทางด้านไอทีของเรานะฮะศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศของเราเนี่ยเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษา ทั้งหมด ในสถานที่นี้ไม่ว่าจะท่านจะอยู่ในอาคารไหนส่วนไหนของมหาวิทยาลัยทั้งส่วนทะเลแก้วส่วนวังจันทร์ส่วนสาธิตท่านจะได้รับความสะดวกสบายในการสื่อสารทางโซเชียลประสิทธิภาพของไอทีเรานั้นปีหน้าไม่ต้องห่วงนะจะเริ่ม1 ตุลาคมนี้แล้วสำหรับมหาวิทยาลัยแห่งความสุขของเราอีกอันหนึ่งก็คือถ้าหากว่าท่านมองไปรอบๆนะฮะ ท่านจะเห็นเลยว่าตรงไหนที่เป็นหญ้าจะเรียบตรงไหนที่เป็นคลองท่านจะเห็นน้ำป่าตรงไหนรกเราจะดำเนินการทำให้เรียบความปลอดภัยในชีวิตของนักศึกษานั้นก็จะสูงขึ้นเกี่ยวกับสัตว์มีพิษต่างๆก็จะน้อยลงแล้วก็ความสวยงามเราก็มีจะเห็นว่าถ้าหากว่าผมอยู่ตรงนี้อาคารที่ประวิตรเนี่ยผมมองลงไปก็จะเห็นสนามหญ้าเขียว ชอุ่มสดใสมีต้นไม้มีดอกไม้รื่นเริงบันเทิงตาและที่สำคัญนะครับเราจะมีเทศกาลปลูกดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นทานตะวันดาวเรืองอะไรต่างๆเนี่ยตามเทศกาลที่เหมาะสมอย่างเช่นเดือนสิงหาเนี่ยถ้าหากว่าท่านมาท่านจะเห็นดอกทานตะวันเนี่ยเหลืองอลามจำนวนมากหรือถ้าหากว่ามีการรับปริญญาเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราก็จะเตรียมสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆนะเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างทางดีในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้นักศึกษานั้นคงจะพอมีความสุขได้บ้าง
ท่านอธิการมีสิ่งใดที่อยากจะบอกผู้ปกครองของนักศึกษาที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ
สำหรับผู้ปกครองนะครับถ้าหากว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรานี้นะครับชีวิตความเป็นอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ท่านก็ไม่ต้องห่วงนะครับนักศึกษาที่ปีหนึ่งที่มาพักในหอพักเรามีทั้งเจ้าหน้าที่หอพักมีรปภ.ดูแลลูกหลานท่านเป็นอย่างดีนอกจากนี้เรายังมีธนาคารอำนวยความสะดวกครับเรื่องการเงินต่างๆเรามีธนาคารบริการถ้าหากว่าลูกหลานของท่านเกิดหิวอยากจะซื้อโน่นซื้อนี่เรามีเซเว่นบริการด้วยนะครับหรือถ้าหากอยากจะออกกำลังกายเนี่ยเรามีทั้งสระว่ายน้ำมีฟิตเนสแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยสถานที่ของเราเนี่ยถ้าหากว่าจะออกกำลังกายไม่ต้องกลัวนะครับเรามีพื้นที่โดยรอบนะวิ่งได้เลยเดินได้เลยรอบมหาวิทยาลัยเนี่ย5 กิโลเมตรครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์เย็นๆชิลๆดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ โอ้เนี่ยวิ่งรอบสายในนะฮะเนี่ยสายในแถวแถวหน้าหอประชุมศรีวชิรโชติเนี่ยสวยงามมากครับหรือถ้าหากว่าอยากจะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรามีสนามกีฬาพระองค์ดำนะฮะมีลู่วิ่งลู่ยางมาตรฐานนะฮะสามารถใช้แข่งขันระดับชาตินานาชาติได้เลยนะมีสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ให้มีอัฒจันทร์อย่างดีแล้วยังมีศูนย์กีฬาในร่มอีกนะสามารถเล่นกีฬาในร่มได้อีกจะเรียกอะไรนะเล่นแบดได้เล่นบาสได้อยู่ในที่เดียวกันเลยนะเล่นปิงปองได้หมดเลยนะครับ นะสามารถเล่นพร้อมกันได้เพราะค่อนข้างกว้างใหญ่นะกลางคืนก็มีไฟสปอตไลท์ฉายให้อันนี้คือชีวิตความเป็นอยู่ของนักศึกษาที่มาอยู่ที่นี่นะอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิดพลังใจในการที่จะมีชีวิตมีสุขภาพร่างกายและจิตใจในการที่จะศึกษาหาความรู้เพราะว่าเด็กที่จบออกไปผู้ปกครองสามารถสบายใจได้เลยครับว่าด้านวิชาการจะไม่ด้อยกว่าที่อื่นเด็กของเราถูกปลูกฝังให้มีความอดทนพร้อมพัฒนาตนซึ่งได้รับการชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆที่ศิษย์เก่าของเราได้ไปทำงานที่ต่างๆเหล่านั้น เสมอมา
นี่คือทั้งหมดนะฮะของมหาวิทยาลัยแห่งความสุขประจำปีการศึกษา 2564 ในมุมมองของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ติดตามข่าวสารของมหาวิทยาลัยกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณกับท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ